หรือว่า
แต่ชั้น3เนี่ยแต่มัน
อ๋อชั้น3
ที่นั่งผมแบบมีคนนั่งแล้วอะไรประมาณนี้
อ้าวมันนั่งตรงไหนก็ได้มั้งพี่ว่า
สวัสดีครับผม MR พาหิวแจ๊คมาแล้วแจ๊คมาแล้วแจ๊คมาแจ๊คมาแล้ว แจ๊คมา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 แล้ว สวัสดีครับผม MR พาหิวแจ๊คมาแล้ว
สวัสดีครับทุกคนโอ้มันก็มืดๆหน่อยๆนะครับผมตอนนี้ผมกำลังจะไปหาน้องอาระกัตมันอยู่หัวลำโพงมันมาเวิร์กพอยต์แล้วมันก็ต้องมาขึ้นรถที่หัวลำโพงครับเพื่อนๆตอนนี้ผมกำลังขับรถไปเลยนะตอนนี้ผมกำลังขับรถไปที่หัวลำโพงครับผมไปส่งน้องมันเนี่ยแหละ <laughs> ขับรถมือเดียวผมขับรถจริงๆเอ้ามันมืดๆหน่อยนะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมขับแก๊ปด้วยอ่ะจังหวะดีพอดีน้องมันอยากเจอผมก็อยากเจอน้องมันพอดีเดี๋ยวผมไปส่งน้องมันครับผมเพราะรถไฟมันน่าจะ ออกประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะยังไงรอรับชมครับผม โอ้นี่รีบออกไปเลยครับผมรีบออกไปเลย ยาฮูยาฮู แหม แท็กซี่มันจอดตรงเลี้ยวอีกที่เลี้ยวอีกอันตรายครับผมขับมือเดียว โอเคครับโอเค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  มันไหน นั่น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  นั่นนั่น ผมจะแวะเซเว่นดีไหมเนี่ยซื้อของให้น้องกินบนรถไฟซะหน่อย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันไปหาน้องมันก่อน ออกไปสวัสดีแล้วเพื่อนขับมือเดียวนะ อันตรายอยู่ ถึงแล้วครับหัวลำโพง อย่า บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้แหละหัวลำโพงแถวบ้านผม ไปเลย ย้อนสอนย้อนสอนย้อนสอน ย้อนจอดไหนดีวะ เอาให้มันไวที่สุดอ๋อได้ขึ้นทางด่วนแม่งเลยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวแวะร้านสะดวกซื้อก่อนครับผม ซื้อให้น้องมันได้กินอะไรอยู่บนรถ มันจะได้แบบ เห็นบอกว่ามาคนเดียวด้วยนะ มาคนเดียว เฮ้ยอันนี้อันตราย นมขนมโอเค ไป นี่เอานมให้มันก่อน กินเสร็จมันจะได้แบบ นะง่ายๆอะไรง่ายๆช็อกโกแลต ไป2 ขวด24เนาะเอาไป2 ขวดเลย แล้วก็ ผ้าเย็นด้วยเผื่อมันร้อนนะ ไป แล้วก็ ขนมนมเนยน้ำอีกสักขวดหนึ่ง พวกนี้เขาไม่ได้จ่ายเราก็ไม่เป็นไร มีอะไรอีกวะ นี่ก็น่ามาเอามาหมดแหละ อะไรโอ้ยมันได้ถุงก็วะ ไม่รู้ขออนุญาตหยิบนะ แล้วก็น้ำเนาะ น้ำ2 ขวด ไหนวะ จึ๊ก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 เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรวะ2 ขวด 14เหรอมิลินโอเค เดี๋ยวกันเลย2 ขวด 14แล้วหาอีกนะ โอเค ฮ่าฮ่าในที่สุดก็มาถึงแล้วเพื่อนๆมันอยู่ไหนเนี่ยยาฮู อยู่ใสวะ กับของนี่จะเอาไปฝากเดี๋ยว <laughs> โทรหามันแล้วมันบอกว่าอยู่ชันชลา9ทุกคนอันนี้3 4 5 6นี่ดีกูไม่ตะโกนหามัน อยู่ใส มันเรียนแล้วบอก โอ้ย เราแบบไม่ได้เตรียมกันเลยนะเพื่อนๆคือว่า มันโทรมาด่วน แล้วก็มาด่วนเหมือนกันเพราะบ้านอยู่แถวนี้ เราก็จัดเลยครับผมไม่รู้มันอยู่ไหนล่ะ จะตะโกนก็เกรงใจเลยเสียงรถไฟ ไอ้การอยู่ไหน อยู่ไหนล่ะ <laughs> จะเจอบ่ดิ เฮ้ยเจอแล้วทุกคน <laughs> ไอ้ยาสวัสดีสวัสดีโอ้ ถึง
ผมรอโคตรนานเลยพี่
รอเหรอรออะไร รอรถไฟหรือว่ารอพี่
ครับพี่
<laughs> พี่ออกมานี่ประมาณ3 นาทีเองแล้วพี่ก็ไปแวะเซเว่น
ครับ
โอ้เป็นไงเหนื่อยไหมถือของก่อนเอา มาฝาก
โอ้ขอบคุณครับพี่
ไว้ได้กินเดินทางงาน
โอ้พี่
สวัสดีครับผมสวัสดี โอ้มากัน2 คนเหรอนี่
ไม่ใช่ครับพี่เขามาส่ง
ออกมาส่งอ๋อสวัสดีครับ ก็ดูแลน้องมาหน่อยถ้าสมมติว่าได้มาเขางงกัน
ครับ
เขาดูเขางงกันไม่ต้องงงหรอกปะเราไปของเรา
รถออก สามทุ่มครึ่ง นะ
3 ทุ่มครึ่งวันหน้าถ้าจะมา โทรหาพี่แล้วก็ไปนอนบ้านพี่ก็ได้ อ๋อนั่นแหละ เสียงรถไฟมันดัง บ้านพี่ก็อยู่ตรงสามย่าน พี่ก็วิ่งรถอยู่แถวนี้
ครับ
นั่นแหละ อากาศที่ดีมากเลยครับผมก็ได้มาเจอน้องพอดีเพิ่งกลับมาจากสมุยเลยเนี่ย <laughs> โอ้เสียงเดี๋ยวนะต้องใช้ไมค์ตัวนี้หรือว่า
แต่ชั้นสามเนี่ยแต่
อ๋อชั้น3
ที่นั่งผมแบบมีคนนั่งแล้วอะไรประมาณนี้
อ้าวมันนั่งตรงไหนก็ได้มั้งพี่ว่าเดี๋ยวพวกพี่ขึ้นไปส่งเลยปะ
ครับ
นั่งยังไงอะไรยังไง ไปเลยไปเลยไปเลย อู้ทำไมเองไม่นั่งรถตู้นอนวะ
ผมว่าจะไปนั่งเหมือนกัน
หรอ
ครับ
มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วที่หลังก็วางแผนเอา
ชอบแบบนี้
วางแผนใหม่นั่นแหละ มีอะไรก็โทรมาถ้าถึงแล้วก็โทรมาแล้วกัน
โอเคพี่
โอเคฝากช่องเลย
ก็อาระกัตนะครับก็ติดตามไว้ด้วยนะ
พูดดังกว่านี้เลยเขาไม่รู้จักเราหรอก โอเคเจอกันบ๊ายบายยังไงก็มาถึงแล้วมาส่งน้องแล้วครับผมบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
ดำอ่ะ
บ๊ายบาย